สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ เรามาดูกันว่าเช้านี้เขาอยากฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาฝากบอกคุณว่า อยากได้ความชัดเจนไหม ฉันก็พร้อมจะให้ความชัดเจนเธออยู่ตลอดเวลานะ ขอแค่เธอพูดเธอบอกฉันน่ะจริงจังกับเธอมากๆ รวมถึงเรื่องต่างๆ เรื่องเงินอะไรต่างๆด้วย หรือถ้าอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ อยากจะกลับมาคืนดีกัน ฉันก็พร้อมนะ ฉันได้มีความรักให้เธอเสมอ ขอแค่เธอบอกว่าเธอยังรักฉันเหมือนกัน ฉันก็ไม่ไปไหนหรอก ฉันก็ยังมีแค่เธอแล้วอยู่กับเธอมันก็มีความสุขดี และฉันก็อยากเป็นความสุขแบบนี้ให้เธอเรื่อยๆ ขอให้เธอบอกมาว่าจะอยู่ด้วยกัน ฉันรู้ว่าเธอเองอาจจะเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์เหนื่อยกับเรื่องต่างๆ มันทำให้เธอทุกข์ไปหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากกังวลใจไม่มีความสุข แต่ว่าฉันรู้ว่าเธอเองก็ยังอยากไปต่อใช่ไหมล่ะ ความสัมพันธ์นี้เรายังสามารถที่จะพัฒนาไปต่อด้วยกันได้ ฉันก็ยังมีความสุขกับการไปต่อกับเธอ แม้ว่าเราจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องราวที่เราทะเลาะกัน หรือมีปัญหากันอยู่บ่อยครั้ง แต่ฉันเชื่อว่าปัญหานี้มันจะแก้ไขได้ ทุกครั้งที่มีปัญหากันเรามักจะถอยหลังหรือเราห่างกันออกไป ไม่ค่อยปรับความเข้าใจกันหรอก จริงๆฉันอยากให้ปรับความเข้าใจนะ เพื่อที่จะได้อะไรที่ชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ชัดเจนมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมล่ะ ฉันเองอยากจะบอกเธอว่าเธอคือความรักของฉัน คือความสุขของฉันจริงๆนะ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างเธอ แล้วก็หวังว่าเธอจะมีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันไม่มีอะไรจะพูดนอกจากความรักที่อยากให้เธอรู้และอยากให้เธอเข้าใจว่าเธอยังเป็นความรักสำหรับฉันเสมอ แม้ว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้เราจะมีปัญหากัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องผิดใจกันอยู่เสมอก็ตาม แต่ว่าฉันก็ยังอยากจะบอกเธอว่าฉันรักเธอจริงๆนะ สำหรับเธอมันคือความรัก สำหรับเธอมันคือความรักจริงๆแล้วก็หวังว่าความรักนี้มันจะสามารถเยียวยาและผ่านปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆได้ ฉันเองก็อยากจะบอกเธอว่า ไม่ว่าเราจะมีเรื่องทะเลาะกันมากเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่ฉันก็หวังว่าเราจะไปด้วยกันได้ตลอดรอดฝั่ง แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ อยากจะบอกเธอว่าไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลใจใดๆ สำหรับฉันน่ะ ฉันไม่ไปไหนอยู่แล้ว ยังไงก็อยากจะอยู่เคียงข้างเธอ เพราะว่าการเจอเธอมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะเมื่อเจอกันแล้วก็อยากจะอยู่ให้มันมีความสุขมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะลึกๆในใจฉันก็เชื่อว่าเรามีความเป็นคู่กันสูงและพรหมลิขิตนำพาให้เรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ เมื่อเจอกันแล้วก็อยากจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เพราะเธอคือความสุขของฉันจริงๆ แค่นี้แหละที่ฉันต้องบอกเธอว่า อย่าเครียด อย่ากังวลใจ ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันมากแค่ไหน ขอแค่เราปรับความเข้าใจกัน ฉันก็พร้อมที่จะไปกันต่อแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรวันศุกร์นะคะ วันเสาร์ วันพุธนะคะ วันจันทร์ วันอาทิตย์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย